ผม
เจริญพร
เนี่ย มีทั้งทุกวันเนี่ย มาตามบอกโค้งสุดท้ายรถฟันโค้งไปรถน้องปูนไปว่าอย่าง
อ่ะ เลข
อย่ามาหลายเทียอะไรไม่ได้หลายตัวแล้วบ่ มาเทียเดียวเอาเทียเดียวนี่รถนี่
เลขพุ่มเลขฝันเลขนิมิตพี่น้องเนาะ
ครับผม
ตะกี้เคยสามตัวแตก
แมน
นำหาเลยบ่
ซากันจนได้ร่ำหา
โอ้ยหลายงวดเนาะ
อ่า
อืม
โอ้
ของพระเจ้าคือพระตลอด
เออเขาพรรษาเนี่ยตั้งแต่ตอนเขาพรรษาผมจะ
อ่า
ออกพรรษาปัด
จนได้นำมาฮอดมาฮอดที่
<laughs> ดังไปไกลมาจน
อ่า
ไปไกล
อืม
ฝันจังได้ก็พูดงวดนี่
อ่า
ไม่มันบ่ได้ทำจังไดแล้วฝันเห็นเลขเจ็ด
หืม เออ
อืม มาเป็นตัวได้บ่อยู่ปี
เลข อืมเลขเจ็ดแต่ว่าเลข ข้างหน้ามันน่ะเบิ่งจังนึงก็เลขหกเบิ่งจังนึงก็เลขแปด มันเรียนนะเลขข้างหน้ามันนะ
โอ้เลขแลน
เออตัวข้างหน้าแต่ว่าตัวเน้นๆก็เจ็ดล่ะ
เออลักไม้นี่คือ
ลักหน่อยเจ็ดเลยล่ะ
อยู่แล้ว
ครับ
โอ้ อ่า บ่บ่กระดุกกระดิก
บ่บ่บ่ แต่ว่า อันมันเปลี่ยนแต่ว่าคันให้คันที่ ซื้อแบบ เอาหกเจ็ดกับเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้า
อ่าคันเป็นอัน อยากเสี่ยงโชค
ก็เป็นการเสี่ยงโชค
มา โอ้มันมีเลข
แต่ว่าเลขเจ็ดมันอยู่
อ่าเลขเจ็ดอยู่ ตัวตัวข้างหน้ามันแล่นลือรัดลือรัดอยู่อาจารย์
เออมันได้สามตัวนั้นเปลี่ยนไปปีมาเป็นเลขเบิ่งจังนั้นก็เลขแปดเออเบิ่งจังนั้นก็เลขแปดเบิ่งจังนั้นก็เลขหกเบิ่งจังนั้นก็เลขเก้านะพี่แอน
ฮะ มันมีสามตัว อ่า โอ้
แปดหกเก้าว่ะ
อ่า
ยังว่าหกก็บ่ก็ไม่เห็นยังสั้นเนาะก็บอกสั้นละ
แล้วว่า
อืม
หกแปด หกเจ็ดมันบอก
อ่า
โอ้ย เจ็ดนี่มันก็เห็นมันดูได้เจ็ดอ่ะเจ็ดตัวเจ็ด
อ่า อ้าวได้ยินบ่เนาะพี่น้อง
ทั้งโตทั้งมานี่ก็เลยหกเลขแปดนี่มันแล่น
เออว่าสลับกันครับเออสลับกันอยู่
แล่นสลับกันอยู่
อ่า
โอ้เมียนแต่เตี้ยเด่นแปดหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ด
ว่า
โตเก่าดิเนี่ย
ว่าจังแล้ว
เจ็ด
เราพูดอยู่
เออโตเก่าอีเลี้ยวเนี่ย
เออ อ
แต่ว่าไงแต่ว่าคือว่ามันเป็นหกเจ็ดนั่นล่ะเพราะ
ื ม
โอ้
ว่ามันหกขึ้นมาก่อน
เออ เอา
อืมอืม
แปดหกเจ็ด
แต่ว่าเจ็ดนี่ยืนรักมวยไว้
เอ้ย
เออ
หน่อย
อืม
แปดเก้าเจ็ดตัวเก่าเนี่ยตัวคนบ่มักเนี่ย
อ่า
เออเต่าโก้นี่สิ
อืม เออตัวเก่าเต่าโก้นี่
เพชรเส้นนี่บ่
อื
เออ
ตรงไหนตึมนี่บ่
ม
นี่เดียวนี่เดียว ท่านออกมาตัวนี้จะรู้ว่าโอ้
อืม อืม
แต่ว่าสองตัวนี้ หกเจ็ดกับที่พวก
หกเจ็ดหกเจ็ด
โอ
เป็นไหนห้กสิบกับเก้าเจ็ดดิ
หกเจ็ด
อืม เรียกหน่อยๆพี่น้องซา
เก้าเจ็ด
อืม
จนจนนี่นำหาว่าซั่น
เออ มีแต่จะไปงงกันปล่อยตัวอื่นเสียอยู่บนตัวก็ไม่ปล่อยนี่
นี่ละ
ตัวตัวนี้ระย่างเห็นทางมันบ่ปู
ครับครับครับ
อืม
อืม
คุณว่าต่อไป อ่า
เดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่าลงลงลงมากกว่าปูไม่ยังไง
ว่าฝันเห็นเขาเขียนให้เพิ่นเขียนให้เขียนเลยเขียนเลขเจ็ด
อ่า
เห็นเจ็ดตัวเดียวพลิกไปเบิ้ง
เออเอา
อ่า
มันเลขกันทั้งหน้ามันก็บ่เขียนเลยหรอกผมถามน่ะ
ก่อนเนื้อ
บ่เขียนแต่ว่าเดี๋ยวก็ว่าว่าท่านมัน
ก่อน
เลขหกแดงมากมันก็เล่นแดนจับกัน
โอ้นี่ผมก็เลขแปด
เออเลขหกเลขแปดเลขเก้าแดนจับกันเลยจับกันมาจริงๆคือข้างหน้า
เออ อยู่ตั้งนาน โอ้ ผมว่าพวกนี้เลขสองตัวเลย
ครับผมข้างหน้าที่มัน
อืม
แล้วไปก็ได้ไม่ก็มาเออ แต่ว่าเลขเจ็ดนี่มันแท้
โอ้
แต่มันวิ่งมันวิ่งเจ็ดเลยครับ
เออ เพราะว่ามันเหมือนกันมัน
เออมันอยู่ครับเออมันอยู่บ่ตีนได้แม่
ที่นี่
ก็สองหนาวข้างหน้าสองหนาวมันจะครับ
โอ้ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่นี่คือหกกับแปดกับเก้า
ครับ
ตั้งหนามัน
ว่า
เพราะว่าเน้นนี่เน้นของตัวเลย บ่หกเจ็ดกับเก้าเจ็ดเอาวะดิ
ครับผม
อืม อืม
โอ้บ่ได้มักตัวเก่าเอาไว้เด้อนี่
เสาโก้บ่
อืม
เออเตาโก้นี่ ต้องต้องมันเพราะว่าตัวนี้สำคัญแท้ๆเด้
อืม
อ่าข้างหน้านี่แล่นกลับไปกลับมาอยู่ซั่นว่าสลับ
เออแต่ว่าแต่ว่าเลขเจ็ดนี่อยู่อีกติ่งที่
เออเลขเจ็ดมืออยู่แล้ว
อ่าเจ็ด
มีแต่ตัวหน้าแล่นมาแล่นไป
เจ็ด
เออ
เจ็ดยืนเจ็ดย่างเนาะ
เอา
แม่น
อันนั้นก็เป็นรักไปตัวนี้
อืม อืม
อยู่อ่อนตอนเลย บ่ไปไส
อืม
แต่คันมากก็บ่ฟันหยังเลยบ่พวก
บ่บ่บ่
เม็ดอ่อนตอนเลย
นี่เรื่องฟังกันว่านี่
อ่า
แต่ว่าในใจปูนี่มักตัวใดบัดนี้
มักหกเจ็ดนี่แล้ว
โอ้
ตัวเดียวนี่เลย
อืม
เออ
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 อืม
เพิ่นให้ส่ำนั้นดิฉายาของเพิ่น
เออแม่นอยู่
บ่ได้หลายดิ
เพิ่นเม็ดเดียวเลย
อืม
อืม
แต่ว่า
อืม
มันสลับกันต้องเอากับฟังเอา
ก็เข้ากับเพื่อกันไว้แหละเอาฟังเอากันไว้เอา
อืม
เพราะว่ามันแปดกับหกกับเก้านี่มัน
อืม
อ่า
มันซิ่งกันอยู่ แต่ว่าบ่ไปจักตัวบ่มันยุ่งซะละ
ว่า แต่ละขึ้นแต่ละลงแต่ละขึ้นแต่ละลงอยู่จริง
เออ
ไปสิตาโลก
อืม
ผู้เขียนให้เป็นผู้เฒ่าผู้ผู้
อยู่กัน
ผู้เฒ่าคือเขาเพิ่นละ
โอ้ผู้ผู้เก่านี่บ่
เออ
ผู้เก่าผู้เคยมาให้เตี้ย
โอ้
ว่าเพิ่นก็บ่อ่านเขียนนิ่งๆให้ได้สองตัวครับ ได้สองฟุต
เออ
อ่า ที่บ่ได้ถึงนิ่งเนี่ยเตี้ย
แต่ว่าผมก็มั่นใจเลยว่ามันหกเจ็ดนั่นล่ะ
เออ
ตรงคำว่ากันจะเรียนว่า
โอ้
อ่า
เห็น เห็น
โอ้
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นมาก่อนหมู่ได้มา
ครับ
โอ้มาโคเก็ต
อืม
หกเจ็ดเห็นหกปุ๊บก็เห็นแปดก็เห็นเก้าอยู่มั้ง
อ่าแล้วก็แล่นขึ้นกลับขึ้นไปแล้วว่าหกแล่นกลับขึ้นมา
เอาเลขหกนี่มันเปลี่ยนเป็นเก้าหกเป็นเก้ากันบอก
มันเป็นคือยังมันจังสี่มันบ่ล่ะ
เออ
มาเป็นหกจังสี่มันแล่นขึ้นไปมันคือจังเบิ่งเป็นแปดบัดนี้
โอ้
เออ มันแล่นลงมามันคือจังเป็นเก้าบัดนี้
โอ้มันเอาขามายืน
เออเป็นจังสี่
เออเห็นอยู่ว่าเห็นเนี่ยมันเอาหัวซักลง
เออ
มาขึ้นไปมันแล้วว่ามันยืนเพราะว่าอยู่
เออมันก็เลยเป็นเก้าเพราะว่าได้ว่ามันเป็นหกขนาดนั้น
โอ้
มันเริ่มมาหกเจ็ด
จ้า
หกเจ็ดไหน ไงพอเพิ่นมักมักวัดเตปู
ว่ากันนะว่าคุณก็มักว่ามักของเจ๊
อ่าส่วนตัวเตี้ย
แต่ว่าส่วนตัวหรอกว่าพวกผมนี่มักมักตัวเก่าได้เลยตัวเก่ามาถึงเมื่อสามตัวเลย มักเป็กตัวเก่าทั้งสามตัวเลยโอ้โหคนที่แอบยาพอแม่นหรอพ่อนะ
อืม
พิจารณาดู
พิจารณาเบิ่ง
ครับ
อืม
มันปูกันผู้ได้งบมากับหกเจ็ดตามมึงก็ได้
เม็ดเดียวคือหกเจ็ด
อ่า
มันหายากคักแท้
เออ
อืม
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยหกเจ็ดโปโลแต่ว่ากับกันไว้
อืม
บ่มักตัวเก่าครับเอาของตัวไปก่อน
โอ้
หกเจ็ดเก้าเจ็ด
อ่า
นี่แหละ
โอ้
โอ้
อ้าว
เอา
อืม
เจ็ดสี่
อ่าประมาณนี้
เสียงรบกวนเล็กน้อยเมื่อกี้นี่
อืมอะไรที่เรา
อ่าในที่เก่า
แนวทางหน่อยๆแค่ๆเลย
อ่า
เมื่อพี่ส่งผู้มาน้ำกันเป็นชลังตัวตัวตาตา
อ่า กำลังเฮ็ดป้ายเฮ็ดประตูพี่น้อง
อย่าเอฟซีหลายว่าสันปู
เฮ็ดประตูปิดไว้ก่อน
ประตูปิดไปซะก่อน
โอ้คันเอฟซีมานี่ต้องปิดลัดไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวเป่าของมากก่อน
เออ
เอาไปซะก่อนหกเจ็ด
ครับผม
อืม
สองตัวเน้นหกเจ็ดนะครับเฮ้ยที่ครับผม
อ่า
ส่วนเลขมันที่จะมานะครับแล้วแปดหกเจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ดฟังเสียงปูว่าเราไปพิจารณาดีๆครับ
อ่า
เพราะว่าบนว่าเลขหกเลขแปดนี่มันแรงสวนกันอยู่กับเลขเก้านี่มันอยู่ข้างหน้ากันว่า
อืม
จักสิเอาผู้ใดไว้ข้างหน้าจักสิเอาผู้ใดไว้กลาง
อ่า
ก็เลยมาทั้งตัวเก่าตัวใหม่ปอบครับพี่
อ่า
จบตัวมันมานะ
ตามนั้นครับผมเนาะเฮงๆปังๆทุกท่านครับ